V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย Toyota Prius ผลิตภัณฑ์อาหาร CP เครื่องดื่มโค้ก
เมื่อทั้งคู่ต้องมา battle กันบนเวทีครับ ทั้งคู่ทำได้ดีมากๆครับ ในส่วนของริมมี่ครับ ก็ถูกพี่โจเลือกให้อยู่ในทีมต่อไป แต่ว่าแนนไม่ได้เสียโอกาสในครั้งนี้ครับ เพราะว่าพี่คิม steal ไปอยู่ในทีม ความสนุกความตลกความฮาเกิดขึ้นตั้งแต่บนเวที จนกระทั่งถึงหลังเวทีเลยครับ
มันมีความสุขที่เอ้ยวันนี้เราได้ออกมาทำสิ่งที่เราแบบสิ่งที่เราใฝ่ฝันอะได้ยืนบนเวที ได้มีแบบศิลปินที่แบบมีชื่อของเมืองไทยมานั่งดูเราอะไรเงี้ยมันสุดยอดมันสุดยอด
มั่นใจค่ะ 100% I know it 100%. One of us, I don't know who, but we will be okay because this show is going to be once in a lifetime for sure.
I made it through the wilderness. Somehow I made it through.
เป็นยังไงบ้างตอนที่โชว์บนเวทีตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ จริงๆ I was super excited. I knew that this show was going to be amazing. พี่แนน and me, I knew we were going to bring it. And I also said that we both are going to go through the next round.
นี่เอานี่คือมีการแบบบอกคิดว่าน่าจะต้องแบบ
หนูรู้เลยค่ะหนูรู้ คิดอยู่แล้วตั้งแต่แรกค่ะ หนูรู้เลยว่าพี่แนนกับหนูจะไปแน่นอน
ไปกันทั้งคู่แน่นอน
Made me feel shiny and new, like a virgin.
มันก็ตื่นเต้นนิดนึงอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา control ได้ค่ะมันรู้สึกสนุกมากกว่าที่คนดูสนุกที่โค้ชยิ้มอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความสุขอะ
ก็อยู่กันบนเวทีสองคนวิ่งกันตู้วนกันไปวงป้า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 
ใช่และที่ริม และริมมี่มันก็แบบรับส่งกับเราอะไรเงี้ย
Virgin. Touched for the very first time, like a virgin. When your heart beats next to mine.
กี้สำเพ็งปะทะกับพาหุรัตน์ด้วย ยิ่งมันเข้าไปใหญ่เลย ริมมี่ก็ ซ้อมมาดีเตรียมการมาดี มีเปเปนิดๆเบาๆนะครับผม ทางแนนแทนแนนนี่ก็ มีเป๋เยอะนิดๆนิดๆไอ้ตรงช่วงที่จะกลับมาหรือว่าอะไรของท่อนต่างๆยังไงรายการนี้คือ The Voice ครับ ขออนุญาตให้ริมมี่ไปต่อนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ร้องจบไปเรียบร้อยตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นแค่ไหน
หนูสั่นอยู่ค่ะแท้จริงหนูไม่รู้จริงๆนะคะหนู กลัว
พอโค้ชโจยบอยเรียกริมมี่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ Oh my god ดีใจมากค่ะหนูดีใจ I was just amazed. I didn't see it coming. I wasn't sure, so I was really nervous. And so when he said Remy,
ริมมี่
I think I like
โอ้
shocked. Coach Joey Boy ขอบคุณมากนะคะ Thank you so much for having me on your team again. And I know what I need to improve on. And the next round แน่นอนค่ะ หนูทำให้เต็มที่แล้วก็ surprise พี่ Joey Boy like I will wow you away and hopefully you'll be proud of me.
ร้องจบปั๊บ ตอนที่จะประกาศผล เราได้ยินที่โค้ชโจยบอยคอมเมนต์ไว้นิดนึงแล้วก็ยังไม่บอกว่าแบบจะเลือกใครอะไรไงให้โค้ชคนอื่นคอมเมนต์ต่อตอนนั้นรู้สึกยังไง
ใจไปเนี่ยแหละค่ะ ก็รู้อยู่แล้วว่าแบบคือรายการนี้มัน The Voice
ใช่
อ่ะแล้วก็คือริมมี่อ่ะเขาตั้งแต่รอบ blind audition แล้วอ่ะคนโค้ชกด
ปังปังปัง
ให้เขา4 คนอ่ะ คือหนูก็เลยรู้สึกว่าเสียงเขาเป็นอะไรที่แบบ สวรรค์ให้มามาก เขาแบบ she's gifted, you're gifted. ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีใคร steal หนูเลย ตอนลงบันไดไปที่หนูอะสรุปไม่มีใครเอาหนูใช่ไหมคะเนี่ย คือนั่นคือหนูพูดจากใจจริงนะคะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแนนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือไม่มีใครเอาหนูแล้วใช่ไหมคะ ก็พี่คิมนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่คิมที่เลือกเนี่ยจริงๆตั้งแต่รอบแรกนั้นก็อยากอยู่กับพี่คิมไม่เชื่อพี่คิมลองไปค้นเทปดูรอบแรกตั้งแต่ประกวดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะว่าหนูก็บอกตลอดว่าหนูอยากอยู่กับพี่คิมเพราะว่าพี่คิมเป็นแบบแรงบันดาลใจให้หนูร้องเพลงให้หนูนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตัวเอื้อมวันนี้ค่ะ
สามารถติดตามชมความสนุกแบบนี้ได้ทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่ม 15 กับ V Reporter Presented by TrueMove H นะครับ และที่สำคัญครับ ใครนะครับที่พลาดชมรายการ The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ 2 ทางช่อง 3 นะครับ เราจะมีการนำกลับมา rerun ครับ ในทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไป ในรูปแบบปกติครับ ทางช่อง True Music True Vision 66 และ 77 นะครับ หรือในรูปแบบความชัดแบบ High Definition นะครับ ทางช่อง True Music HD True Vision 114 วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ